My love language is your time and attention.
อื ม
Won't you give some of it to me? I've been lonely.
แพนเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากๆเลยนะคะทุกคนจะแบบเป็นเดือนแล้วอะแพนเริ่มกลับมาออกกำลังกายยังไงนะคะส่วนมากเนี่ยถ้าแพนเริ่มมาออกกำลังกายใหม่ๆหลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแพนจะเริ่มจากการ cardio นะคะ cardio ของแพนเนี่ยแพนก็จะเปิดคลิปใน YouTube นะไม่สามารถคิดท่าออกกำลังกายเองได้นะคะแพนก็จะตามคลิปออกกำลังกายของ fitness influencer ใน YouTube นะอย่างเช่นพี่เบเบ้นะคะแบบโคลอีจิงอะไรอย่างนี้จริงๆมันก็ต้องแล้วแต่คนด้วยนะคะว่าจะชอบแบบออกกำลังกายแบบไหนแต่สำหรับแพนเนี่ยเพิ่งเริ่มออกกำลังกายเนี่ยร่างกายแพนมันจะแบบเพละนะคะแล้วก็มันจะไม่ค่อยมีพละกำลังนะแพนก็เลยจะ weight ไม่ได้นะคะมันไม่มีแรงนะทุกคนแล้วก็เซลลูไลท์มันก็จะแบบกระเพื่อมกระเพื่อมแพนก็เลยชอบที่จะ cardio burn น้องออกไปมากกว่านะคะมันง่ายด้วยแล้วมันก็แบบ burn เผาผลาญพลังงานได้เยอะ ขออภัยด้วยนะทุกคนแสงในห้องของแพนเนี่ยเดี๋ยวแดดมันก็มาเดี๋ยวมันก็บดนะคะ <laughs> มันก็เลยแสงมันก็จะวูบวาบนิดนึงนะไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วแพนเนี่ยทำยังไงให้ตัวเองอยากกลับมาออกกำลังกาย จริงๆก็ คิดว่ามันเป็นแบบไลฟ์สไตล์ของแพนไปแล้วนะคะที่แบบเฮ้ยเราก็จะต้องออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ในการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเราไม่ได้ต้องตอนนี้เนี่ยแพนไม่ได้คิดว่าแพนจะต้องออกกำลังกายเพื่อลดความอ้วนหรือออกกำลังกายเพื่อแบบ มีหุ่นที่แบบอยากได้อะไรอย่างนี้แล้วอ่ะแพนรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตให้มันเป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้ไปเลยนะคะรักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนะแล้วก็รักในรูปร่างของตัวเองแล้วทำยังไงอ่ะมันขี้เกียจมากๆเลยแพนก็จะใส่ชุดออกกำลังกายเลยค่ะตื่นมาก็ใส่ชุดออกกำลังกายก่อนเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็ warm warm นิดนึงนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องมันจะติดเองนะแล้วก็จะแบบออกกำลังกายต่อไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยถ้าแพนไม่มีวินัยมากๆแพนก็จะเล่นโปรแกรมของ Chloe นะคะที่มันแบบมีเป็นวันไปเลยว่าวันนี้เราควรที่จะเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเราคิดเองนะคะมันจะบางทีมันจะขี้เกียจแพนจะแบ่งการออกกำลังกายของแพนนะคะเป็นแบบส่วนๆไปนะในแต่ละวันอย่างวันนี้ก็ส่วนล่างอะไรอย่างงี้พรุ่งนี้ส่วนบนอะไรอย่างงี้นะคะวันต่อไปเล่นหน้าท้องอะไรอย่างงี้ นี่แหละง่ายๆนะ เราแบบออกกำลังกายให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราไปเลยดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดนะคะ นั่นแหละโอเคค่ะไปออกกำลังกายกันดีกว่า
นี่เป็นรูปร่างของแพนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นเดือนนะทุกคนมันจะบวมขึ้นนะคะ อันนี้แพนเกร็งหน้าท้องด้วยนะ แต่จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราออกกำลังกายมาก่อนแล้วเนี่ย ร่างกายเรามันจะฟิตมากกว่าตอนที่เราไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยนะคะ แล้วก็แค่กลับมาเข้าระบบเดิมนะคะ กลับมาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวร่างกายมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะแบบทานเยอะขนาดไหนมาก่อนนะคะ ร่างกายเราเนี่ยมันยืดๆหดๆนะทุกคน แต่แพนเนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่แพนออกกำลังกายแล้วหยุดออกกำลังกายเนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อจิตใจมาก แพนก็รู้สึก enjoy มากๆกับช่วงเวลาที่แพนได้ใช้ไปนะคะ แม้ว่าจะกินเยอะไปนิดนึง น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ร่างกายเราก็ยังฟิตอยู่นะคะ ยังรู้สึกสุขภาพดีอยู่ ไม่มีใคร perfect ตลอดเวลานะคะ การที่เราไม่ perfect นั่นแหละ มันทำให้เรา perfect นะคะ
อืม แพนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทานกาแฟนะคะ แต่ว่าแพนไปเห็นมาว่ากาแฟดำเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเผาผลาญด้วย แพนก็เลยไปเห็นตัวนี้มานะคะ มันเป็นตัวช่วยในเรื่องของแบบสุขภาพอะเนาะ
ตัวนี้นะคะจะชื่อว่าชามิไซ Coffee Pack Americano Plus เจียวกุหลานะ
สามารถชงดื่มได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลยนะคะ แต่แพนเนี่ยชอบแบบเย็นๆนะ สดชื่น อืม ตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นเบาหวานทานเจมังสวิรัติคีโตนะคะ สามารถทานได้เลยนะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ แล้วก็การเผาผลาญพลังงาน เพราะว่ามีสมุนไพรเจียวกุหลานเลยนะทุกคน แล้วก็มีส่วนประกอบที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือกระชายขาวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ คือแบบคุ้มมากๆ รสชาติเนี่ยก็คือ ไม่เปรี้ยวนะคะ แบบเหมือนเราดื่มกาแฟสดเลยอะกลิ่นนี่หอมตีจมูกแพนมาเลย คือชอบ feel นี้มาก เหมือนเราอยู่ในคาเฟ่อะไรเงี้ย เวลาชงนะคะ และแพนสะดุดตาอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้แพนเลือกซื้อน้องคนนี้มานะคะ ก็คือนี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลนะทุกคนไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ นี่เลย คือมันปังเวอร์เบอร์แรงเหมาะสำหรับคนที่แบบดูแลสุขภาพอย่างเรานะคะ เมล็ดกาแฟของเขานะคะ มาจาก สาม ประเทศชั้นนำเลยนะทุกคน ก็คือโรบัสต้าจากบราซิล อาราบิก้าจากเวียดนาม แล้วก็อาราบิก้าจากโคลัมเบียค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ น้องมีโลโก้การันตี ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะ บอกเลยว่าถูกต้องตามหลักอนามัยแน่นอนจ้า นี่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ ไลน์ Chame Thailand หรือว่า Facebook Inbox Chame Thailand ได้เลยนะคะ คนที่ไม่ทานกาแฟอย่างแพนเนี่ย เออยังชอบเลยนะคะ อืม ออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันนะคะ Let's go
Hats and shoes that belong to
วันนี้นะคะ มื้อแรกเพนจะทำโจ๊กไข่ขาวนะทุกคน นี่ก็จะมีไข่ขาวนะคะ แล้วเพนก็จะใส่ไก่ที่เพนหมักไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปปั่นนะ แล้วอาจจะทำเป็นแบบก้อนกลมๆหรืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ <laughs> แต่ว่าจะเอาไปบดก่อนแน่นอน
Daydreaming who I'll be next time I'm one. There are things that I could say to melt the world and break your brain and
เพนก็เริ่มจากการลวกทุกอย่างก่อนนะคะ ลวกกุ้ง
why I'm afraid to speak.
แล้วก็ลวกอกไก่ที่เราบดไว้นะคะ
You deserve the kind of love that
อันนี้จะเป็นน้ำเปล่า แล้วแพนก็เติมไข่ขาวลงไปแล้วเราก็ขยี้ขยี้เลยค่ะทุกคน จนน้องเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลย
can't even breathe.
น้องจะปุยๆนะคะ แพนชอบมากเลย นี่แล้วเราก็ใส่แบบอันที่เราลวกไว้นะ
Everybody in this place
อืม อร่อยมากค่ะทุกคน ทำง่ายแล้วก็โปรตีนสูงนะคะ ไข่ขาวเนี่ยคือแบบนุ่มๆ แพนว่าเราไม่ต้องซื้อโจ๊กอีกต่อไปแล้วนะ ต้องไปทำกันนะแพนขึ้นมากินบนห้องนะคะ แล้วก็ดู Emily in Paris นี่นะคะ บะบิน แพนไปเชียงรายมาใช่ไหม แล้วแพนก็ไปซื้อเนี่ย ขนมบะบิ่นเจียงไฮ้เนี่ย ดูนะ นี่ คือมะพร้าวทั้งนั้นเลยนะคะ อืม นี่คือแพนเอาแช่ตู้เย็นนะ มันก็จะแบบดูเหนียวๆอ่ะ อืม แต่มันอร่อยมาก แต่มะพร้าวก็คือเน้นๆ อืม อร่อยอาหารเย็นวันนี้ของแพนนะคะ นี่เลยกุ้งถังนะ คือมีแต่กุ้ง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 นะคะ ก็เลยได้น้องคนนี้มา น้ำลายไหลเดี๋ยวกินข้าวก่อน
การเริ่มต้นกลับมาออกกำลังกายของแพรมันก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เราแค่คิดที่จะทำแล้วเราก็ลงมือทำเลย หลายๆคนเนี่ยแค่คิดที่จะทำแต่ไม่ลงมือทำนะคะ แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเห็นผลลัพธ์ใช่ไหม เราก็จะต้องแบบลงมือทำนะตอนนั้นเลย คิดได้ก็คือหาเวลาเลยนะคะ เวลาว่างที่มีก็เอาไปออกกำลังกายบ้างนะ ร่างกายเราเนี่ยจะได้ฟิตนะคะ ขนาดแพรเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายมานานร่างกายแพรยังฟิตเลยอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปทำไข่ขาวกันด้วยนะ อร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ
I wanna get to know you, boy. I wanna get to know ya.
Wanna get to know you, boy. I wanna get to know ya.